พี่เพ็ญสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ พี่เพ็ญอยู่ที่แปลงแตงโมที่เคยลงให้ดูแล้วนะคะ แตงโมใน ที่ปลูกร่วมกับข้าวโพดอะค่ะ วันนี้พามาเดินเที่ยวตอนเช้า เนี่ยค่ะ ตอนนี้แตงโมก็ติดลูกแล้วนะคะ แต่ว่า เนี่ยค่ะ ติดลูกเล็กๆ แต่ว่าปัญหาก็คือเพลี้ยไฟลงค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยคือเพลี้ยลง ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ ปีนี้ทำแตงโมกับน้าจีหลายรอบแล้วค่ะ ก็ ไม่รู้จะได้ผลไม่ได้ผลยังไง แต่แตงติดลูกดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ แตงโมลูกแตงโมเต็มเลย แต่ว่าปัญหาก็คือ เป็นเพลี้ยไฟ และข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้าวโพด มาอย่างหนักหน่วงเลยค่ะทำอะไรก็ยากค่ะ เห็นไหมคะ นี่ หนอนลง หนอนลง ยากสุดๆทำอะไรก็ยากเกษตรกรไม่ได้ง่ายเลยค่ะ พามาดูแตงโมกำลังออกลูกนะคะ ดูค่ะ ดูข้าวโพด ดูต้นข้าวโพด สวยมากค่ะต้นข้าวโพด ทุกต้นนี้ใหญ่กว่าเหรียญ10ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ปัญหาคือ หนอนข้าวโพดลายจุดเข้าทำลายเกือบหมดค่ะ เดี๋ยวเป็นให้ดูนะ เนี่ยค่ะ ใบเบยอะไรนี่ไปหมดเลย ถ้าปล่อยไว้ก็หมดเลยค่ะ ต้องหายามา ฉีดแล้วค่ะ แบบนี้ไม่งั้นจะไม่ได้ค่าเมล็ดพันธุ์คืนแน่นอน แตงโมก็กำลังติดลูกอย่างสวยเลยค่ะ มาเจอกับเพลี้ยไฟแบบนี้ก็ยากลำบาก นี่ค่ะเห็นไหมแตงโมกำลังสวยเลย ออกลูกเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเป็นให้ดูนี่ เป็นเชื้อรา มันไม่ได้ง่ายนะคะ แตงโมเนี่ย กำลังติดลูกเต็มเลย ดูต้นนี้สิคะ ดูแค่ใบก็ใหญ่โตเหลือเกิน ความอุดมสมบูรณ์ของดินของปุ๋ย เพราะเราลอง ขี้วัวนะคะ เต็มที่เลยค่ะ แต่ว่าปัญหาก็เหมือนที่บอกอะค่ะ พอโดนเพลี้ยไฟโดนอะไรลงก็ แทบจะจบไปเลย ยากจริงๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เห็นไหมคะ เช้านี้ก็พามาเดินชม ยากค่ะ มันไม่ได้ง่าย <laughs> ได้แต่บอกว่ายาก หาคำอธิบายไม่ได้เลยทำอะไรก็ยาก <laughs> กำลังสวยเลยค่ะ ถ้าไม่มีแมลงไม่มีอะไรนี่แบบโอ้โหข้าวโพดนี่อย่างงามเลยค่ะ เตรียมยิ้มได้เลย แต่นี่สิ เนี่ยแตงโมลูกนี้กำลังสวยเลย นี่เห็นไหม ติดลูกแล้วกำลังสวยงามเลย ก็ปัญหาก็มาเลย เด็กคือรู้ว่าจะไม่ได้ผลก็มาหยอดข้าวโพดไว้เลยนี่ ค่อยๆแก้ไขกันไป จริงๆมันติดลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพลี้ยมาก็อย่างนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะ มาแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญสวัสดี